หลังจากการลอยตัวลงจากหน้าผาจำลองผ่านพ้นไปด้วยดีใช่ไหมครับพี่หนึ่งก็อาสาว่าจะพาเราไป รับประทานอาหารเย็นกันแต่ว่าเวลายังมีเหลือครับ ในนครนายกเนี่ยสถานที่เที่ยวต่างๆค่อนข้างจะอยู่ไม่ไกลกันครับพี่หนึ่งก็เลยแนะนำเราว่าให้เราไปขี่รถเที่ยวขี่รถชิลกันก่อนไปกินลมชมวิวไปดูที่ที่บรรยากาศสวยๆก่อนที่จะมากินข้าวเย็นกันเย็นนี้อะไรอย่างนี้ครับแกก็เลยแนะนำเราไปที่เขื่อนขุนด่านปราการชลครับเป็นสถานที่ที่อยู่ไม่ไกลจากจุดที่เราทำ activity ต่างๆการขับขี่เนี่ยถนนหนทางค่อนข้างจะสวยเราก็เลยเลือกที่จะไปเขื่อนขุนด่านปราการชล ผมรู้สึกว่า ฮาร์เลย์เนี่ยเป็นรถมอเตอร์ไซค์ที่ใหญ่นะแต่พอไปจอดอยู่ที่บนเขื่อนขุนด่านปราการชลน่ะทำให้รู้สึกว่าแบบฮาร์เลย์เนี่ยแบบเล็กไปเลยอ่ะเพราะว่าเขื่อนเนี่ยมีขนาดใหญ่มาก
She's got eyes of the bluest skies as if they thought of rain. I'd hate to look into those eyes and see an ounce of pain. Her hair reminds me of a warm, safe place where as a child I'd hide.
นครนายกนี่นอกจากจะมีสถานที่ที่แบบว่า activity มันๆนะก็ยังจะมีแบบที่ที่แบบบรรยากาศชิลๆอยู่อีกเยอะแยะมากมายนะที่นี่นะ
สบายสบาย
ใช่น้ำเยอะแล้วก็ป่าไม้ก็ยังเยอะอยู่อะไรเงี้ยนะพี่ว่ามัน
มองไป สุดสายตานี่เขียวเป็นภูเขา
ใช่ แล้วไม่ได้แบบว่าเขียวแบบเป็นทุ่งโล่งแบบทุ่งนาอะไรเหมือนที่ที่เราเคยไปมาอะไรอย่างงี้หลายๆที่นะนี่เป็นแบบที่เขียวกว้างๆแบบเราเห็นเลยว่าแบบเป็นต้นไม้เป็นภูเขาเป็นป่าไม้อะไรเยอะแยะมากมายเลยอะพี่คิดว่านะถ้าที่ไหนที่มันมีแบบธรรมชาติเยอะกว่าพวกตึกรามบ้านช่องเนี่ย ก็ยังถือว่ายังเป็นที่ที่แบบ เขาเรียกได้ว่าแบบคุณภาพชีวิตดีอยู่นะ ผมว่าดีนะ เพราะว่าหลังจากที่เราทำกิจกรรมต่างๆเหนื่อยมาทั้งวันแล้วเนี่ย การได้ขี่รถเล่นชิลแล้วก็ได้ขึ้นไปบนสันเขื่อน รับลมเย็นๆ ได้อากาศบริสุทธิ์เนี่ยทำให้เราเหมือนกับรีแลกซ์ผ่อนคลายตัวเองอะไรอย่างเงี้ยฮะ หลังจากที่เราเดินเล่นเราถ่ายรูปอะไรกันเสร็จแล้วก็สังเกตว่าฟ้าเนี่ยฝนก็เริ่มจะมาแล้ววันที่เราไปเนี่ยเมฆก็เริ่มเริ่มเริ่มดำมาแต่ไกลเพราะว่าฝนตกเรื่อยๆตลอดทั้งวัน เราก็คุยกันว่าเมฆก้อนนี้มาท่าทางฝนจะตกหนัก เราก็เลยคิดว่าเดี๋ยว เรา move กันดีกว่า ไปนัดนัดเจอกับพี่หนึ่งที่ร้านอาหารร้านหนึ่งครับชื่อว่าร้านชิวๆซึ่งร้านชิวๆเนี่ยก็อยู่ไม่ไกลกับที่ที่เราไปทำกิจกรรมกันมาตลอดทั้งวันเราก็ขี่รถกันลงมา ตามทางเรื่อยๆมาครับก็มาเจอกับพี่หนึ่งที่ร้านชิวๆ
Well, you done done me and you bet I felt it. I tried to beat you, but you're so hot that I melted. I fell right through the cracks. Now I'm trying to get back. Before the cool done run out, I'll be giving it my best. This and nothing's gonna stop me but divine into
วันนี้โดยรวมผมว่าเป็นวันที่ได้ครบทุกรสชาติจริงๆครับไม่ว่าจะเปียกเย็นมันในการเล่นรถ เอ ที วี เลอะ หรือว่าความพยายามในการปีนหน้าผาได้ความเหนื่อยนอกจากนี้ได้ความเสียวในการโรยตัวลงมาสุดท้ายยังได้ไปชิลที่เขื่อนขุนด่านปราการชลอีกด้วยครับเป็นการรีแลกซ์ก่อนที่จะมาพักผ่อนในหนึ่งวัน ผมว่านครนายกเนี่ยเป็นเมืองที่มีสถานที่ท่องเที่ยวอยู่เยอะแยะมากมายครับผมแล้วก็แต่ละที่เนี่ยแต่ละจุดที่จะไปเที่ยวเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะอยู่ไม่ไกลกัน สำหรับใครที่มีสถานที่ท่องเที่ยวสวยๆหรือว่าน่าสนใจจะแนะนำมาทางรายการเรานั้นสามารถแนะนำมาทาง Facebook ของทางรายการเราได้ครับแล้วก็เหมือนเดิมครับสำหรับสามท่านแรกนะฮะที่แนะนำสถานที่สวยๆเข้ามาใน Facebook ของทางรายการเราครับรับไปเลยครับเสื้อยืดสวยๆของทางรายการครับ
Love. Listen to the music of the moment, people dance and sing. We're just one big family, and it's our God-forsaken right to be loved, love, love, loved, loved. So I won't hesitate no more, no more. It cannot wait. I'm sure there's no need to complicate. Our time is short. This is our fate. I'm